อยากหน้าใสไวๆทำแบบนี้ บางคนอาจจะบอกว่าฉันอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ บวกแล้ว ยังสามารถทำให้หน้ากลับมาดูเด็กลงได้ไหมได้ บอกตรงนี้เลยขอแค่คุณทำตาม ห้า ขั้นตอนนี้ภายใน หนึ่ง เดือน คุณจะหน้าใสขึ้นอย่างชัดเจน ข้อแรกยังไงคุณก็ต้องนอนมากกว่า เจ็ด ชั่วโมง เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงถือว่าโอเค ข้อ สอง ดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตรต่อวัน พอคุณดื่มถึง เจ็ด วันหน้าคุณจะชุ่มชื้นหน้าใสขึ้นอย่างชัดเจน ข้อ สาม กินวิตามินซีจากธรรมชาติเป็นหลักแล้วค่อยไปเสริมอย่างหมอเฟิร์นตัวนี้กินจากธรรมชาติส้มหนึ่งฝรั่งหนึ่งลูกเบอร์รี่อะไรก็ตามแล้วค่อยกินวิตามินซีเสริมหนึ่งเม็ดก็คือการกินอาหารคู่กับอาหารเสริมให้ effective แล้วก็ปลอดภัย สี่ ลดละเลิกน้ำตาลน้ำหวานอาหารแปรรูป ลดการอักเสบทั่วร่างกายทั้งภายในและภายนอกเลย สุขภาพดีระยะยาวคุ้มค่ามาก ข้อ ห้า หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้หน้าคุณแก่ก็คือเลี่ยงแสงแดดช่วง สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองเพราะถ้าคุณไม่ป้องกันสิ่งนี้ไม่ว่าคุณจะกินดีแค่ไหนพักผ่อนมาดีแค่ไหน สิ่งที่มันมากระทบภายนอกมันก็เกิดขึ้นอยู่ดีถ้าคุณไม่ป้องกันตั้งแต่แรกเพราะวิธีรักษาที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันก่อนที่มันจะเกิดนั่นเอง แล้วถ้าใครสนใจกินวิตามินซีเหมือนหมอเฟิร์นก็พิมพ์ว่าวิตามินซีคุณจะได้รับโปรพิเศษที่มีเฉพาะ สาม วันนี้เท่านั้น น้ำมันสกัดเย็นก็มีแค่ สาม วันนี้เท่านั้นที่เหมือนซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งเลย ราคาดีมากๆ ขออวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาฟังให้คุณเนี่ยมีหน้าที่เด็กลงเด็กลงหน้าใสขึ้นและสุขภาพดีขึ้นรักทุกคนค่ะ